มาพวกเธอ มื้อนี้ก็สิพากันไปหากินข้าวแลงเด้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนี่ละ ฉันกับทูนหัวของฉันก็ฮอตั้งแต่ได้เลิกออกจากห้อง หลังจากที่อากอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น คันบ่ว่าหิวข้าวนี่คือสิบ่ได้ออกมาดอกเด้อ เพราะว่าหยังวะติ อันฮอดเวลาทุ่มครึ่ง โอ้ บ่แม่น ฮอดเวลา 6 โมงครึ่ง ทูนหัวผัวบังเกิดเกล้าของฉันก็ถามว่า เธอมีอารมณ์สิเฮ็ดกับข้าวบ่มื้อนี้ หรือเธอสิออกไปกินข้างนอก ฉันด้วยความที่เป็นแม่ศรีเรือนกุลสตรีเมียบังเกิดเกล้า ฉันก็เลยตอบว่าไปกินข้างนอกนั่นละ ฉันขี้คร้าน ฉันก็ว่าจั่งซี้ละ <laughs> เบิดมื้อเบิดเว็นฉันก็บ่เฮ็ดอิหยังเด้ น้ำก็บ่อาบ หอแต่ตื่นมาอาบหว่าง 6 โมงครึ่ง หว่างสิออกมากินข้าวนี่ล่ะ แต่ฉันก็บ่ฮู้คือกันว่าความขี้คร้านของฉันมันคือหลายแท้ละบุ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศชายหาดเขาเต่ายามมื้อแลง ก็ยังมีคนมาเล่นมาแซวอยู่เด้ล่ะ ย่างมาจักคราวก็สิฮอดร้านอาหารที่พวกฉันสินั่งกินแล้ว กับข้าวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มีธรรมดานี่ล่ะ เธอเห็นอันน้ำเก๊กฮวยบ่นั่นของฉันเด้นั่น คุณสามีฉันเพิ่นกินสไปรท์ เห็นบ่ <laughs> บัดนี้กลับมาเบิ่งความขี้คร้านของฉัน บัดนี้พวกเธอเอ้ย พวกเธอเห็นกองถ้วยกองชามอยู่นี่บ่ ฉันสิบอกว่ากินไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะ ฉันก็ขี้คร้านล้าง ฉันก็วางไว้จั่งซี้ล่ะพวกเธอ ความขี้คร้านของฉันนี่มันจะแม่นมาจากไส ฉันก็บ่เข้าใจคือกัน คร้านได้คร้านดี คร้านจนบ่มีหม่องสิอยู่ ขนาดอยู่สองคนเด้นี่ ถ้วยสองสามใบก็บ่ล้างให้มันแล้ว เบิ่งนั่น ทูนหัวผัวบังเกิดเกล้าของฉันไปนั่งกินผลไม้มา ก็ทำท่ามาหอมเมียแล้วก็วางจานปกลง เธอว่า โอ้ย เป็นจั่งใดทูนหัวของฉันน่ะนะ นาดเบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเด้นี่พวกเธอว่า ก็ยังบ่ยอมออกมาล้างถ้วยล้างชาม มีตั้งแต่นอนตีลังกากองดากตากแอร์อยู่ในห้อง จักหน่อยก็แง่งดากข้างนั่น จักหน่อยก็แง่งดากข้างนี่ใส่แอร์ มันก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพเนาะ ผู้ใดสิมีอารมณ์เฮ็ดอิหยังล่ะเว้ย บางเทื่อฉันก็มานั่งคิดงึดง้อหม้อแตกนำชีวิตเจ้าของ เกิดมาเป็นคนอิหยังมาขี้คร้านได้ขี้คร้านดีแท้วะ วาสนาของฉันเด้อ ฉันสิบอกจั่งซี้เลยแหละว่า คันแม่นอันทูนหัวผัวบังเกิดเกล้าของฉันนี่ เป็นอิหยังไป หรือว่าฉันได้เลิกได้ลากับทูนหัวผัวบังเกิดเกล้าของฉันนี่ ฉันคือสิบ่มีวาสนาได้กลับมาเอาผัวไทยดอกเด้อ เป็นหยังวะติ ก็ขี้คร้านปานนี้ ปู่ย่าบ้านใดเขาสิเอาเธอว่า ถ้วยก็ขี้คร้านล้าง อิหยังก็ขี้คร้านเฮ็ด อย่าว่าตั้งแต่ผัวไทยเถาะ ตั้งแต่ไปเอาผัวฝรั่งคนใหม่ ฉันก็คิดยากนำฉันอยู่ ฉันก็ย้านผัวคนใหม่ฉันนั่น มันสิมาใส่ฉันเช้าเว็นแลง กวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วย แล้วก็ต้องได้ดูแลเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กิน ฉันก็คิดยากอีหลีเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าทูนหัวผัวบังเกิดเกล้าของฉันนั่นน่ะ นางสปอยฉันคักโพด นางบ่ให้ฉันเฮ็ดอิหยังนั่นแหม ฉันก็เลยคิดยากในอนาคตฉันอยู่นั่นล่ะพวกเธอเอ้ย เว้ามาแล้วเนาะ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย อายุน้อยๆ คือบ่ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน สิมาอยู่ให้ผัวเลี้ยงอิหยัง ห่ามื้อใดเขาถิ่ม สิเอาเงินไสอยู่เงินไสกิน ฉันก็สิบอกว่า เออ มื้อใดมันถิ่มค่อยจั่งคิด มื้อนี้มันให้สำบาย เฮาก็สำบายไปก่อน แม่นบ่ล่ะพวกเธอว่า จั่งใดมันถิ่มเฮาก็สิลำบากอยู่แล้ว มื้อนี้เฮาได้สำบายญ้อนมันเลี้ยง ก็ขอตักตวงเอาความสุขช่วงนี้ซะก่อนเนาะ ยามลำบากก็ค่อยจั่งสิไปสู้ไปซนเอาดอก ฉันก็คิดจั่งซี้เด้ล่ะ <laughs> ความคิดฉันก็เป็นบ้าๆบอๆจั่งซี้ล่ะพวกเธอเอ้ย อย่าว่าฉันเด้อ ล้างถ้วยแล้วแล้วก็มาพ้อบักยงชิดอยู่ในจาน เอา ฉันก็เลยมานั่งปอกกินนี่ล่ะ บักยงชิดก็ซื้อมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วเด้พวกเธอ ฉันก็ย้านมันเป็นแนวใหม่ก่อนอยู่ ถามว่าบักยงชิดกับบักปางนี่มันต่างกันหม่องใด มีผู้ใดฮู้แน่หือ ฉันก็บ่ฮู้ดอก ฉันไปฮอดฉันก็ไปถามเขาว่าอันนี้บักอีหยัง เขาก็ว่าบักยงชิด หาลางอันบักปางมันก็คือจั่งหน่วยคือกันอยู่ มันแตกต่างกันหม่องใด ถามว่าฉันซื้อมากินฉันเลือกบ่ ฉันก็บ่เลือกดอก อีหยังฉันก็ซื้อมากินเบิดนั่นล่ะ แต่ฉันก็มีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งเด้พวกเธอ เขากินเปียกมันบ่หือ แต่ฉันก็บ่กินเด้ ฉันก็กัดออกกัดออก เห็นบ่นั่น ในมันฉันก็บ่กิน ฉันก็ใหญ่ๆ เอาแต่เนื้อซื่อๆ ที่จริงก็ว่าสิว่าใหญ่ๆๆ แล้วก็อืนลืดลงท้องนั่นล่ะ แต่ฉันก็ย้านมันไปบาดอันลำไส้ฉัน ลำไส้ฉันมันสิแตกซั่นเด้ เห็นในข่าวเนาะที่เขากินบักกะท้อนนั่นแหม <laughs> อันนี้ก็สิเป็นบักขามเทศเธอเอ้ย ของมักฉันอีกอันหนึ่งคือกัน บักขามเทศหวาน ฉันละมักมัก อันนี้ฉันก็ซื้อมาครึ่งโล เพราะว่าฉันก็กินคนเดียวเนาะ ฉันก็ย้านมันกินบ่เบิด ชีวิตฉันมื้อๆหนึ่งก็มีส่ำนี้ล่ะพวกเธอเอ้ย ตื่นขึ้นแล้วก็กิน กินแล้วก็นอนวนกันอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้มีอิหยังหลายดอก สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ไว้กลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปก่อน